วันนี้วันสบายๆอากาศดีมากนะครับโปร่งใสมากเลยเมื่อวานนี้ฝนตกกระหน่ำบึ้ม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 มานะครับ บ้านช่องเรือนชานแฉะไปหมดแต่ก็ร่มรื่นชื่นใจความเย็นเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ ผมนำทุกท่านมาพบกับสถานที่หนึ่ง นะครับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ เปี๊ยกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับผม มา ชมมาสัมภาษณ์นะครับ มาดูบรรยากาศการสอน นะครับแนะนำเรื่องของการศึกษาพระเรื่องของการศึกษาเหรียญ และอื่นๆนะครับนะครับผมก็ดีใจนะครับ วันนี้นำบรรยากาศมาฝากทุกท่านไปชมกันครับ
อาจารย์แล้วงานงานราชบุรีนี่งานของอาจารย์นะครับ
เปล่าเปล่างานไอ้โอ๊ตไง
อ๋อ
โอ๊ตบางแพไง
ที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์ใช่ไหม
โอ๊ตบางแพ
เออแกพูดชัดเจนดีเนาะ เออ
โอ๊ตบางแพ
ฟังรายการแกเพลินดี อันนี้อาจารย์ทำอะไรครับ ผมถ่ายอาจารย์อยู่นะ
ล้างพระไง
อ๋อ
ล้างพระอยู่
คือมาเรียนที่นี่มีทุกศาสตร์จะว่างั้นเถอะ
พี่ถ่ายรูป
ขอขออนุญาตครับขอถ่ายครับ
ขาวเลย เมื่อกี้เหลืองมีขาว
ชอบจังเลยเนี่ยมาที่นี่มีขนมกินด้วยอาจารย์ เดี๋ยวไปเอาไปลูกของ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อ
ลูกชายอยู่ในรถนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ครับ
เอาไว้ลูกสาว
ครับ
โอ้ย จริงของแท้เนี่ย
วันนี้เห็นเฉินเขาโพสต์ภาพเสือขึ้นมาตัวครับพี่เบส
เหรอ
นี่ครับ
ว่าอาจารย์ไม่ไว้
รู้สึกว่า
ไม่ไหวเลยนะอาจารย์
ไม่
ก็มันเก๊จริงอ่ะ
ที่ผมให้พี่เบสดูผมก็รู้สึกว่าแปลกๆ ผมยังรู้สึกเลยผิวพรรณ
เนี่ยจะยันอย่างเงี้ยเก๊หมดพวกเทพเล่นกันแต่เราอ่ะไม่เล่น
วันนี้เฉินเขา
เก๊ชัวร์เอาไอ้เฉินเล่นม่วงก็หน่อยเนี่ย เอาเอาโจ้มันเก๊ในม้วนนี่ของด่านแกะ คนของด่านแกะ
นี่ผมอัดเสียงอาจารย์อยู่นะครับ
รู้สึกว่าแปลกๆเขาเคยเห็นของพี่เปี๊ยกผิวพรรณไม่ใช่แบบนี้ไปตัด
เออไม่เป็นไรเป็นสิ่งมงคลอาจารย์พูดมีประโยชน์
มันเสืออะไรจะมียันขนาดนั้นอายุท่านบานไทย
ความหมายคือมันจะไม่เยอะใช่ไหมครับ
การมันไม่เคยตั้งเล่นมาไม่เคยเจอยันแบบนี้ มันมียันอยู่ตัวสองตัวเองท่านมีเป็นพระอายุเยอะ
ถ้าไม่จานเยอะตัวสองตัว
ตัวสองตัวก็พอแล้ว
เยอะไป
เนี่ยยันพวกนี้ไอ้พวกนี้เล่นกันไอ้อะไรนี่มัน
ไอ้นั่น
ออสสำเพ็งมั้ง
ออสสำเพ็งออสสำเพ็ง
เก๊ทั้งเล่ม
ออสสำเพ็งแล้วเขาโฆษณาของเขาในตัวละสิบล้าน
ใช่ใช่เขาซื้อจริงเขาซื้อจริงแต่ว่ามันมันไม่น่าทำว่าป่า
เคยให้
เดี๋ยวเขาอะไร บูลลี่ บูลลี่
เขาก็เล่นกันแหละมีเป็นเล่มๆเลยเขาทำกันนะเสือ เสือถ้าดูให้เป็นห้ามเล่นเด็ดขาด ห้ามซื้อเด็ดขาด
ขอบคุณครับโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ลูกหนึ่งใช่ไหมครับ
นี่นี่ที่พกเลย
ใช่ครับแต่ว่าไม่ได้พกตลอดนะครับ
พี่ขอขออนุญาตถ่ายรูปพี่ไปด้วยนะครับอาจารย์
ก็ใส่เอว
<laughs> ทำได้หลายคลิป
ไอ้กู้ก็ไปเจอตั้งนานแล้วเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ก็ก็สบายดีครับผมก็คุยกับแกในเฟซในไลน์อยู่เรื่อย
เอ๊ะเอ๊ะโด่งคุณจงไอ้อดีตบอกจงรักดีขึ้นเลย
ดีขึ้นดีขึ้นผมเพิ่งกินข้าวกับแกเมื่อสัก
คำคำว่าดีขึ้นหมายถึงดีขึ้น
ผ่องใสอ้วนแล้วก็กลับไปกินเหล้าเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ
ดูแข็งแรงอ่ะ
เขายังกินอยู่กับศักดิ์อยู่หรือเปล่า
อ่าไม่ฮะกับพี่แม็ก
บูชาพระไม่ต้องหาอาจารย์ที่ไหนมีเล่มนี้เล่มเดียวจบ
อ
ครบเรื่องเลย
ื
มีสารพัดคาถา
ม
เออเออ
นี่คือประสบการณ์ที่อาจารย์ได้สะสมไว้
นี่นะสะสมมาแล้วก็เขียนลงในเล่มนี้แหละ
แล้วเขียนลงไปเลย แบบเอาตรงๆไม่ได้อ้อมค้อมอะไรให้เสียเวลานะอาจารย์นะ
ผมไม่มีอ้อมค้อมอยู่แล้วเวลาผมเออเสียเวลาไม่มีอะไร
<laughs>
หนังสืออื่นเขาก็มีแต่รูปของผมนี่มีบอกให้เสร็จ ว่าจะดูยังไงอะไรยังไง ทีเดียวจบเลย ครบเครื่องเรื่องของพระ
หนังสือของอาจารย์นี่ภาพต่างๆที่อยู่ในนี้ก็คือพระของอาจารย์หมดเลย
พระหมดเลยแต่ว่าขายไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวจะว่าว่ามีหมดไหมไม่หมดหรอกขายไปบ้างแล้ว
อ๋อ <laughs>
ขายเงินไปทำหนังสือ
อาจารย์ทำเป็นล้านเลยนะอาจารย์สัมภาษณ์ไว้อะใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
ที่ทำหนังสือเนี่ย
หลายล้าน
โอ
หลายล้านจน้ได้ลงพิมพ์ต้องมา ดูร้านผมละ
อ๋อ
ดูฟอร์มเล็กไปใช่ไหมครับ
โอ
เล็กไปเล็กไป้
ครับก็ได้องค์นี้เนาะ
เออได้ตรงนี้
คู่นี้
แต่ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ
ครับผมดูผิวพรรณเนื้อหาแต่ว่าดูฟอร์มเล็กไปหน่อย
เออเออน่ะผิวพรรณใช้ได้ ผิวพรรณใช้ได้แต่ฟอร์มมันเล็ก
อาจารย์ถ้าถ้าฟอร์มเล็กลงไปหน่อยนี่เราถือว่าไม่ใช่เลยไหมอาจารย์
ก็อาจจะเป็นองค์อื่นสร้างไง
อ๋อเออนี่ครับท่านผู้ชมมีเหตุมีเหตุและมี
อาจองค์อื่นสร้างเงี้ย
ผมเรื่องมาองค์แล้วนะครับ
ผลมีรายละเอียดนะครับ ที่ผมมาบรรยากาศวันนี้อาจารย์ทำไงอาจารย์
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งปี
เหล้าเหล้ายีเยนซี่สองแบน แล้วก็ผ้ากำม้าหนึ่งผืนพวงมาลัยหนึ่งพวง
<laughs> ครับ จ่ายครั้งเดียวหรือว่าไงอาจารย์หรือว่ามา
ครั้งเดียวเนี่ยมาเรียนก็จ่ายตังค์เลยหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็เรียนตลอดไปเลย
พวงมาลัย ก็เรียนเรียนวันศุกร์กับเสาร์
ศุกร์เสาร์
สองวัน สองวัน
วันอาทิตย์อาจารย์พักผ่อนครอบครัว
วันอาทิตย์ไปกินข้าว
อ๋อ
ไม่นั้นก็มานั่งกินเหล้ากาดิบนี่แหละ
อ๋อ
คุณโด่งไม่ยอมมากินด้วย
โด่งมันกินแล้วมันหลับผมบอก
อาจารย์พอมีแนวไหมครับว่าใครชอบผงชอบเหรียญชอบ
ก็ก็นี่ไงใครชอบอะไรก็เรียนอย่างนั้นเลยไง
อย่างไร อ๋อ
ชอบผงเรียนผงชอบดินเรียนดินชอบปิดตาเรียนปิดตาชอบเครื่องรางเรียนเครื่องราง ชอบเหรียญก็เรียนเหรียญก็เท่านั้นเองครับ
สอนมีหมดเลยอาจารย์นะ
ก็มีหมดละจะเรียนอะไรก็บอกมาครับ
มีครบ
เก้าเจ็ดเจ็ด สี่แปดแปดสอง
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดสี่แปดแปดสอง
สี่แปดแปดสองใช่ใช่ใช่
โทรได้กลางวันนะอาจารย์นะ
ก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเช้า
เป็นต้นไป
เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ดู Facebook อาจารย์ได้
ได้ได้
ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ตลอดเลย
เอาสักแปดพันก็ได้ลูก
ทาผิดแล้วเป็นไงอาจารย์
อะไรนะ
ถ้าทาแล้วไม่เว้นเลยอะไม่เว้นช่องว่าง
กลายเป็นคงกระพันชาตรี
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็เป็นคงพันมหามุดอ๋อ เป็นมหาอุดครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ เออไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับถ้าเว้นคือเมตตาแล้วก็ต้องการจะไปใช้เรื่องอะไร ก็ให้อธิษฐานครับอาจารย์
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู
อืม
คาถาสีพึ่ง
ครับ อ่ะสุดยอดเลย
สีพึ่งหน้านางเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นสีพึ่งที่ครูบาอาจารย์ ที่มีอาคมชั้นสูง
ครับ
เขาทำถูกต้อง
ครับ
ตามตำรับการหุงสีพึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วเคยเรียกสีพึ่ง
สีพึ่งมีให้ดูไหมอาจารย์
มีมีมี
ขอขอชม
ตลับ
เผื่อใครอยากได้ ถ้าใครอยากได้ บูชาเท่าไหร่ครับอาจารย์
บูชาห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ
ดีทางเมตตามหานิยม
ครับ
ดีทางเมตตาเวลาแล้วกับสีเนี่ย
ครับ วนซ้ายวนขวาอาจารย์
ก็นี่ไงเนี่ย
อ่านั่นเลยนั่นเลยแล้วเว้นไว้
จำไม่ได้
ที่อยู่ในน้ำน้ำอะไรนะ
จำไม่ได้
ที่ลูกเขยอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อว่าดอกตัวเลยลากราคะ
อ่าไม่จำมีไหม
ไม่มี
โอ้ อาจารย์ให้ผมไม่หน่อยนึงก็บอกว่าเฮ้ยระวังมีเมียเยอะนะ
ลากราคะ
อ่า มุมกล้องก็จะเป็นมุมกล้องของบิ๊กแอ๊ดนะครับก็จะไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันถ้าถ้าเหมือนก็ไม่ใช่รายการเรานะ
พัดโล่งเลยใช่ไหม
โล่ง แต่ที่ตกใจคือเขาจัดคนเดียวได้ผมผมโอ้ทำคนเดียวเนี่ยโอ้โหโล่งเลย
มันเก่งไง
นะ
อาจ มีประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะครับไม่มากก็น้อยถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ครับเป็นเพื่อนกันเป็นเป็นกำลังใจให้กันเขียนแนะนำมาได้นะครับเราเป็นกันเองนะครับไปชมบรรยากาศที่นี่ นะครับกับสถานที่ที่มีความรู้มากมายนะครับกับอาจารย์เปี๊ยกปากน้ำครับ